สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระคงนะคะ หรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ หรือรูปทรงใกล้เคียงนะคะ ก็วันนี้มาชมกันเลยดีกว่านะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะ เป็นแบบหน้าโอไม่มียกซุ้มนะคะ ก็แต่ว่าเขาทำหน้าตรงนี้ดูแบบเหมือนคล้ายๆหัวสิงไหมคะ หรือเป็นตามจินตนาการของคินเองนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นูนขึ้นมานะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็เป็นการแกะลายนะคะ ตามปกติของตลับทองนะคะนี่ แล้วด้านล่างก็ไม่ได้ยกซุ้มใดๆเช่นกันนะคะ แกะลายเนียนๆสวยๆเส้นเล็กๆนะคะ แล้วด้านข้างนะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วลิ้นเนี่ยเขาทำเป็นแบบยาวๆนี่ต้องหนึบๆเวลาปิดต้องมีเสียงตึบๆนะคะ แล้วก็การแกะลายกระหนกต่างๆ สวยงามนะคะ ดีเทลแน่นๆนะคะ ใบนี้ทั้งเส้นเอยเส้นพื้นหลังเอยลายกระหนกเอยนะคะ สวยงามมากนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ นี่ค่ะ ลายกระหนกเขาทำเหมือนกับข้างที่แล้วนะคะ แล้วก็สีทองอลาม สวยงาม แล้วห่วงก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่นะคะ นี่ ทั้งสองด้านนะคะ เช็คทั้งสองด้าน ห่วงก็ขนาดโอเคอยู่นะ ไม่ใหญ่เกินไปดีนะคะ แล้วก็ด้านล่างของตลับนะคะ ก้นของตลับ เดือยยังต่างๆ อยู่ครบใช้งานได้ตามปกตินะคะ แล้วการแกะลายด้านล่างก็ไม่พ้นเรียกเลยนะคะ ไม่เว้นด้วยนะคะ ดีเทลก็แน่นๆ มีความหนาอยู่นะคะ แบบค่อนข้างหนาเลยนะคะ ตลับใบนี้ แล้วก็ นี่ค่ะ ลายด้านหลัง น่าจะรีวิวไปหลายใบแล้วนะคะ ชุดนี้คือเรียกว่าครบเซตแน่นอนนะคะ ลายเส้นต่างๆ ถี่ๆเลยสวยงามนะคะ ชวบ โห มันสวย มันแบบ มันอลามเลยทอง เล่นแสงสวยดีนะคะ นี่ แล้วก็ มารีวิวขนาดกันดีกว่านะคะ ก็ที่หน้าจอนะคะ หน้าจอของตลับนะคะ ความสูง ความกว้างที่ฐานของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่1 จุด เดี๋ยวก่อนนะคะ 1.5 เซนนะคะ ความกว้างที่ฐานของหน้าจอ 1.5 เซน ส่วนความสูงของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ 3.1 เซนนั่นเองนะคะ ส่วนความกว้างตรงกลางของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ 1.6 เซนค่ะ แล้วก็เปิดด้านในนะคะ เปิดด้านใน โอ้โห แน่น ไม่หลวมนะคะ บานพับ ความกว้างที่ฐานของด้านในนะคะ อยู่ที่ 1.7 เซนนะคะ แล้วความสูงของด้านในนะคะ อยู่ที่ 3.3 เซน แล้วก็ความกว้างตรงกลางของด้านในนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 เซนนั่นเองค่ะ แล้วเราปิดนะคะ ปิด แน่น แน่นเลย สนิทนะคะ แล้วก็น้ำหนักของใบนี้นะคะ อยู่ที่ 17.37 กรัมนะคะ ก็บาทกว่าเลยนะคะ ใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ใส่เป็นพระโค้งหรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ เผื่อท่านไหนนะคะ เจอเนื้อคู่ของตลับเจอเนื้อคู่นะคะ คือจะว้าวมาก ตอนนั้นก็ว้าวไปแล้วนะคะพระท่ากระดานนะคะ เวลาเจอตลับเจอเนื้อคู่เนี่ยจะ เรียกว่าค่อนข้างหายากนะคะ ก็เลยตื่นเต้นหน่อย <laughs> นี่ก็เป็นอีกใบนะคะ ที่จะประหยัดค่าแรงค่าซีแล้วว่างานเนี่ยดีเลยนะคะ ก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหน หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ สอบถามทาง LINE @SITK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร 0899866685 ได้เลยค่ะ หรือจะมาที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางค่ะ เผื่อท่านไหนอยากจะมาซื้อขายและเปลี่ยนแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ ก็ยินดีบริการมากๆค่ะ ก็วันนี้นะคะ คินฐิติขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ